สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 578 อีกแล้ว วันนี้วันอังคารเราก็อยู่ในศึกดวลไร้ที่สิ้นสุด นี่ของเราก็ เฮาสิพามาตบคนในศึกดวลไร้ที่สิ้นสุด มา บาดนี้ คนแรก ไผสิเป็นคนโชคดี นี่ละ คุณคือคนผู้โชคดี ราชาใต้ดิน <laughs> มา ไผเปิดก่อนบัดนี้ อ้าว ฝั่งสีฟ้าก็เป็นของข้อยสิครับ ฝังสีเงา ชูเข้าไป ซอมบี้แมน มา บาดนี้ บูทให้ มาแล้ว แขนกลอลหม่าน จึกๆๆๆ ไป สตัน โอ้ นะ สตันนานฟ้าข้อย มา บาดนี้ ขอหมัดมังกรเหินนภาเหยียบหน้าเข้าไป ตูม 14 ล้าน เหยียบแถวหลังอีก 17 ล้าน หาย หายยกปี้ <laughs> มีซุยริ้วเลย สะใจดีขนาด นี่ของเฮาก็อัดแต่เช้านะ เฮาก็อยู่อันดับที่ 1 เพราะว่าพวกตัวบั๊กเขายังบ่ได้ตื่นกันนะ มา คนที่สอง ใส่ตะเอือ <laughs> มา บาดนี้ ชู โซนิกบูทขึ้นมา โซนิกฝังสีเงา ชูเข้าไป มา บาดนี้สับหน้ามา บูทให้ ชุบ ตูมเข้าไปอีก เร็ว บ่ไหววะ บ่ทันโซนิก โซนิกฝังสีเงา ชู 600,000 มา หมัดมังกรเหินนภา เหยียบขึ้นมา 4 ล้าน 4 ตูม 15 ล้าน แถวหลังอีก ตูม 18 ล้าน หาย <laughs> หายยกตี้ ไหว ไหว ชิวๆ บัดนี้ ไผ ให้ ไผน้อสิเป็นผู้โชคดี <laughs> นี่บ่ โอ้ ปูบอม จักรพรรดิเด็ก SSR บวก เอ้า ลองของแข็ง ขอลองของแข็งหน่อยนะครับ มา โซนิก เขาเปิดก่อนอีก โอ้โห บูทคืนมา โซนิกฝังสีเงา ชูเข้าไป ได้คืนได้อือบ่น้อข้อยเนาะ มา หมัดมังกรเหินนภา ชุบ เหยียบหน้าขึ้นมา โอ้ ตูม 22 ล้าน แถวหลังอีก <laughs> 37 ล้าน โอ้ มันก็โพด หาย ข้อยก็หาย โอ้ย มันก็สมเหมือนกับตัวบั๊กอยู่ดอก <laughs> เฮ้ย อยากบิดบ่ ไผอีกวะนี่ เอ้า ใส่ตะเอือนี่ตีแล้ว ไผละบัดนี้ อยากบิด โอ้ ซุยริว กระบอง ซุยริวกับกระบอง มาเบิ่งดู ข้อยสิไหวบ่ล่ะ มา ของข้อย โอ้ ฝังสี่เงา ชู บ่เป็นหยัง มา บาดนี้ บูตขึ้นมาทันบ่ บ่ทันเว้ย มา หมัดมังกรเหินนภาเหยียบหน้าขึ้นมา ตูม เอาไป 5 ล้าน แถวหลังอีก 10 ล้าน เหยียบไปอีก 4 ล้าน โอ้โห พาร์ท 2 เอ้า ยังซุยเดียวข่อยบ่นี่ฮะ ขอเหินนภาแหน่ หมัดมังกรเหินนภา ตูม 13 ล้าน เหยียบไปอีก 35 เหยียบมาอีก 6 ล้าน 9 หายยกตี้ <laughs> บ่ได้หือได้อือเลย ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ได้บิดแท้เจ้า เอ้ยเด้ โธ่ ว่าเป็นพาร์ท 2 ในบางอย่างนี่ คือสิไววะ มา มีใส่ตาเออครับ อย่างนี้ บาเก้นบ่ บาเก้น คันจำบ่ผิด เพราะมันตัวหนังสือมันน้อย ดาเก้น มา โซนิกฝังสี่เงา อู้ เขาเร็วขนาด คันแม่น 5 ดาวก็เร็ว ตีข่อยสบายเลยตัวนี้ มา ฝังสี่เงา ชู 2 ล้าน โอ้โห ไปหวานเลยบ่รอด โล่ปูบอมก็บ่ซอย <laughs> มา ทันบ่ ฟุบ โอ้ย บ่ทันเว้ย บูตขึ้นมากาโร่ปล่อยหมัดบาดนี้ ชุบ ตบบ้องหูไป ตูม 400,000 บ่เข้าโล่ปูบอมเลย มาแล้วบาดนี้ เจอของจริงหน่อย หมัดมังกรเหินนภา เหยียบไป ตูม 8 ล้าน 9 เอ้า บ่ติดกระดูกหัก <laughs> เรียบร้อยเลย หมัดเหล็กวายุไซโคลนหมุนไปก็ติดโล่ ชุบ หมัดเหล็กวายุไซโคลนหมุนติ้วติ้ว โอ้ มีดาเมจไป 400,000 พุ้น มา ตีไปติดโล่ ชู สนามแรงบิดเข้าไปติดโล่อีก อื้อหือ มา บัดนี้โซนิกฝังสี่เงาไป ล้าน 6 โล่ปูบอมถึงกับจาง มา บูตขึ้นมา ปูบอม เอ้า กดข้ามเลย <laughs> ช่วงลืมข้าวไปเจ้าของอันนั้น เอาใหม่ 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 มันบ่ไหวแล้วล่ะ มีไผอีกบัดนี้ อยากบิดกันนี่ก็เบิดแล้ว ใส่ตาเออแล้ว เบิดแล้วเด้อยู่นี่ เอา ให้อีก อยากบิดบ่ แต่ก็มันอยู่เด้ ตีผู้นี้ ก็มีโอกาสที่ข้อยสิแพ้ได้หั้นนะ แต่ว่า มา บัดนี้ หมัดมังกรเหินนภา เหยียบหน้าขึ้นมา ชูเข้าไป เอ้า บ่ได้เบิ่งตัวนี้ ไป ตูมเข้าไป 4 ล้าน 9 เหยียบมาอีก 3 ล้าน 6 เขานะ เพราะมันพาร์ท 2 ในของเขาเจ้าแหม มาเบิ่งของข่อยบัดนี้ พาร์ท 1 อาวุธไม่มี ชูบ เหยียบไป ตูม 9 ล้าน 3 เหยียบไปอีก 21 ล้าน เหยียบมาอีก 5 ล้าน 6 เอ้า รอบนี้ทนเว้ย ทนตีนทนมือเว้ย นี่แหละ แต่ว่ามีโอกาสแพ้ได้ยังวะ มา พาร์ท 2 หนึ่ง ชู หนึ่ง อาวุธ 3 ดาวอีกบ่ สอง สาม เอ้อ ตีสี่เทื่อพุ้นเนาะ ตีข่อยบ่ตายเนาะ มา ขอเหยียบหน่อย หมัดมังกรเหินนภาเหยียบ ตูม บ่ติด เอาติดกระดูกหัก เอาเหยียบไปอีก เรียบร้อย พาร์ท 2 ยังชนะนะ เฮ้ย คือว่าละพลังมันห่างเนาะ แต่ว่าปั้นดีๆ นี่ตึงเลยเด้นะ พาร์ท 2 อาวุธ 3 ดาวพุ้นเนาะ คิดว่า มีไผอีกนี่ นี่ละที่ยังบ่ได้ตี เกลวินกับใต้ดิน มา บาดนี้ หมัดมังกรเหินนภาไปแล้ว มา ชุบ โซนิกฝังสีเงา ชูเข้าไป ตูมเข้าไป ไล่เตะขึ้นมาใส่ซูริวข่อย บูทขึ้นมาใส่ซูริว มา ได้ตีบ่ ยังบ่ทันอีก โอ้โห ลูกเตะวายุสลาตัน สตัน 2 สยองขวัญ เตะมาอีก บ่เข้าโล่เลย มา หมัดมังกรเหินนภา ตูม 9 ล้าน 6 เหยียบไปทางอีก 18 ล้าน มา หาย ยกตี้ <laughs> หมัดมังกรเหินนภาข่อย คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ สะใจดีไหม ตีคนนี่ มา ไปอีก หมด อันนี้ก็บ่ชนะเขา อันนี้ก็เลย ปูบอมกับอันนี้ มา ไปอีกนี่ ใส่ตะเออ ให้อีกจักรอบอยู่บ่ <laughs> เบิด ไปเฮาบัดนี้ หาตีคนใหม่ตัวบัดนี้ มา ผู้ใดอีกบัดนี้ อยากเจอของ นี่ โนเนม ไปก่อน ไปก่อนนี่ มีไผทักเข้ามาอีกวะ ตอนเช้าเนาะ คลิปอันนี้ มา บัดนี้ ผู้ใดสิเป็นคนใด อันนี้ก็ เดี๋ยวคันหาพ้อก็สิคลิปหน้า อันนี้ก็ <laughs> ตั้งเป้าอยู่ที่ชนะข่อยเนาะ เอาละ ถ้าโบรอดมาพุ้นละ ค่อยสิพอได้สูสีแหน่ กับไอ้ด้วงอชูราคาบูโตเนาะ อันนี้ก็ปูบอม เริ่มใหม่ก็โหด แล้วก็ระดับหัวใจ นี่ เปิด เดี๋ยวถ้าเปิดโบรอด เฮาก็สิมีสองคลิป มี 578 กับไอ้ของไอ้นั่น กับ 55 ของข่อย มา ใครนี่ ใครคือผู้โชคดี อ๋อ โซนิก 5 ดาว โซนิก 5 ดาว เหลือง ชูเข้าไป มา ปืนใหญ่มอดไหม้ ฟุบ ชุบ ตูม เรียบร้อย <laughs> บ่ติดขี้ บ่ได้อัลติ มา ถ้าโบรอดพุ้นละนี่ เขาเจ้านี่ ฝังสีเงาชุบ 10 ล้านหนึ่ง ไป หมัดมังกรเหินนภา ชุบ เหยียบไป ตูมเข้าไป เหยียบไปอีก หาย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ ไปแล้วครับ